เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีแฟนคลับเหล่าวันพีซทุกๆท่านด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำข้อมูลเกี่ยวกับตอนที่ 1152 ในมังงะนะครับจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมเนาะที่ได้มีการหลุดออกมาเนาะก่อนตัวเต็มจะมาจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า แต่ต้องบอกก่อนว่าในตอนนี้เนี่ยคือมีคนไม่รู้ด้วยนะว่าตัวเองเนี่ยมีฮาคิราชาและก่อนที่เขาคนนี้จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยสุดมาก่อนในเรื่องของการอาละวาดนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของความน่ากลัวนะครับจะเป็นใครเนี่ยก็เดี๋ยวไปติดตามชมในเนื้อเรื่องในตอนนี้กันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปจัดกันได้เลยเนาะสำหรับในตอนนี้ ซึ่งเปิดตอนมาเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าชื่อตอนนี้จะมีชื่อตอนว่าวันที่เลวร้ายแล้วก็หน้าปกเนี่ยจะเป็นการเดินทางของยามาโตะที่เอาหมวกของโอทามะเนี่ยไปให้กับคาวามัตสึที่แคว้นฮาคุไมนั่นเอง หลังจากนั้นในเนื้อเรื่องนะครับกาบันเนี่ยเขาขอให้ลูฟี่นะครับใส่ใจกับวิธีการใช้ฮาคิราชันให้มันมากขึ้นกว่านี้หน่อย แล้วก็ยังบอกว่าศัตรูหรือว่าภาคีอัศวินเทพเนี่ยมันไม่ได้เป็นอมตะหาเหวอะไรทั้งนั้นแหละ และพอกาบันพูดในทำนองนี้ใช่ไหมกาบันเขาก็เลือกมองไปที่โซโลแล้วก็ซันจิ และเขาก็เลยได้บอกต่อว่าดูเหมือนว่าคนที่ใช้ฮาคิราชันได้ในที่นี้เนี่ยจะไม่ได้มีแค่คนเดียวใช่ไหมซันจิเองเนี่ยพอเห็นว่ากาบันพูดแบบนี้ใช่ไหมเขาเนี่ยก็รีบเข้าไปหากาบันในรูปแบบตลกตลกแต่ตัวของกาบันเนี่ยกลับเมินเฉยซันจิใช่ไหมซันจิเนี่ยเขาเลยบอกว่าฉันหรือเปล่าที่มีฮาคิราชันฉันรู้อยู่แล้วแหละและฉันเองเนี่ยก็จะไม่ยอมน้อยหน้าไอหัวมอสแล้วก็จินเบด้วย ไม่ยอมให้พวกมันเนี่ยเด่นทั้งสองคนหรอกซึ่งกาบันเนี่ยก็ไม่สนใจซันจิเหมือนเดิมนะ ตรงนี้น่าสงสารซันจิอยู่เหมือนกันนะครับคือตอนนี้เขาเป็นลูกรักของผมเลยนะครับสำหรับซันจิใช่ไหมก็สงสารอยู่นะ แต่ก็ต้องปล่อยวางตามธรรมชาตินะครับเพราะอาจารย์ไม่ได้ buff ให้ใช่ไหมหลังจากที่กาบันเมินซันจิแล้วเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อนะครับว่านักดาบที่อยู่ตรงนั้นน่ะดูเหมือนร่างกายนายเนี่ยจะชินกับมันแล้วนะ ซึ่งโซโลเองเนี่ยเขาก็ยังงงว่าเฮ้ยฉันมีฮาคิราชันด้วยงั้นเหรอลูฟี่เองก็บอกเฮ้ยโซโลนายไม่รู้หรอกเหรอมันเนี่ยหลุดออกมาอยู่บ่อยๆนะกาบันเองเนี่ยถึงกับฉุนแตกแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันตลกดีนะพอนักดาบฮาคินั่นน่ะมันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อนายเนี่ยรับรู้แล้วก็สามารถควบคุมมันได้อะนะแล้วนี่นายคิดจะสนับสนุนกัปตันตัวเองในรูปแบบแบบนี้จริงๆงั้นเหรอกัปตันนายเนี่ยเป็นถึง4จักรพรรดิเลยนะพ่อหนุ่มเอ้ยหลังจากที่กาบันเขาพูดแบบนี้ใช่ไหมโซโลก็เลยบอกว่าขอโทษทีนะลูฟี่ฉันไม่ได้สังเกตเลย จากนั้นนะครับซันจิเนี่ยก็โกรธมากแล้วก็ถามกาบันไว้ว่าเฮ้ยคุณตาแล้วฉันล่ะฉันเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีหรือเปล่า แต่มันก็ถูกขัดจังหวะนะครับในการพูดคุยระหว่างตัวของฮัตลูดิน แล้วก็ทางด้านโลกิที่เขากำลังเถียงกันอยู่นะ ระหว่าง2พี่น้องคู่นี้ใช่ไหมโลกิเนี่ยเขาได้เปิดประเด็นขึ้นมาว่าเฮ้ยมันน่าอายว่ะฮัตลูดินแกปล่อยให้คนนอกเนี่ยมาช่วยเหลือบ้านเกิดของเราอย่างนี้เหรอทั้งที่เอลบาฟเนี่ยมีชั้นผู้เก่งกาจอยู่นะเว้ยฮัตลูดินเองเนี่ยเขาเลยได้สวนกันมาว่าแกเนี่ยนะแกยังมีโอกาสที่จะไปช่วยทางฝั่งรัฐบาลโลกมากกว่านี้อีกแกเนี่ยทำเรื่องแบบนั้นมาแล้วในวันนั้นแล้วเราเนี่ยจะไว้ใจแกได้ยังไงว่าโลกิพอฮัตลูดินเขาสวนแบบนี้ใช่ไหมทันใดนั้นเนี่ยลูฟี่ก็ได้พูดอะไร ที่ดูแปลกประหลาดออกมาแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยตะลึงอยู่เหมือนกันลูฟี่เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้โลกิทำไมนายเนี่ยไม่มาเป็นพวกพ้องของฉันล่ะเนาะฮันรูดินถ้าโลกิมาเป็นหนึ่งในลูกเรือของฉันเนี่ยนายก็คงจะปล่อยเขาได้เลยใช่ไหมล่ะซึ่งโซโลและซันจิเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีนักหรอกนะลูฟี่ขนาดตัวของโลกิเนี่ยมันก็ไม่เหมาะกับเรือเราแล้วและไหนการกินของเขาอีกเขาเนี่ยจะต้องกินในปริมาณมากแน่ๆเลยแล้วก็หาไปใช่ไหมฮันรูดินเนี่ยเขารู้ว่าลูฟี่เนี่ยสามารถบอกได้จากสัญชาตญาณว่าโลกิเนี่ยน่าเชื่อถือแต่เขาเนี่ยก็ปฏิเสธซึ่งแน่นอนโลกิเองก็ปฏิเสธนะครับโดยบอกกับลูฟี่ไปว่าเขาเนี่ยจะไม่ติดตามใครหรือจะไม่อยู่ใต้บังคับบัญชาใครอีกแล้วเรียกได้ว่าจะไม่เป็นลูกน้องใครอ่ะเนาะพูดง่ายๆสำหรับตัวโลกิใช่ไหมโซโลและซันจิรวมถึงพวกยักษ์บางส่วนก็คือพวกโจรสลัดคนยักษ์รุ่นใหม่ใช่ไหมต้องขึ้นไปโลกของดวงตะวันก่อนแล้วก็จะยกเว้นฮันรูดินแล้วก็ตัวของโลกิลูฟี่เอาไว้นะครับพอถึงตอนนั้นเราจะเห็นว่าพวกเขาอยู่ตามลำพังกันใช่ไหมกาบันเนี่ยก็เลยขอให้ฮันรูดินเนี่ยปล่อยตัวโลกิซะจากนั้นเนี่ยกาบันก็เปิดเผยว่าในวันนั้นเนี่ยเขาแล้วก็แชงคูนเนี่ยอยู่ที่ปราสาทด้วยเมื่อเหตุการณ์ของฮาราวนั้นเนี่ยเกิดขึ้นหรือว่ากษัตริย์ฮาราวนั่นเองใช่ไหมแต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้เห็นทั้งหมดหรอกนะฮันรูดินเนี่ยจึงขอให้โลกิเล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟังในตอนนี้เลยโลกิเนี่ยก็เลยได้เริ่มเล่าเรื่องนะครับจากในมุมมองของเขาและเขาก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่เลวร้ายมากภาพเนี่ยมันได้ย้อนอดีตเนี่ยมันก็ได้เริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมเรื่องราวเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อ14 ปีที่แล้วโลกิแล้วก็ท่านยาวนะครับถูกเรียกตัวไปที่ปราสาทโลกิเนี่ยดูเหมือนจะเป็นมิตรมากเมื่อมองท่านยาวใช่ไหมก็คือไม่ได้เกี้ยวกาดอะไรขนาดนี้แต่เขาเนี่ยจะดูสูงกว่าท่านยาวเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวโลกิในเวลานั้นเรียกได้ว่าเด็กกำลังโตกำลังกินเลยนะครับสำหรับโลกิแต่โลกิเนี่ยเขาก็บอกท่านยาวเนาะว่าเขาเนี่ยเกลียดรัฐบาลโลกเพราะว่าพวกมันเนี่ยฆ่าโจรสลัดอย่างล็อกดีซีเบกคือคนที่เขาเทิดทูนใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะคุยกับพ่อของเขาใช่ไหมเมื่อพวกเขาไปถึงห้องพระโรงนะครับหรือว่าเข้าไปตรงแบบทางเข้าที่จะไปบัลลังก์แล้วใช่ไหมโลกิเนี่ยได้มีการถีบยักษ์ตัวหนึ่งนะครับคือกระแทกประตูเข้าไปเลยเรียกได้ว่ามึงไม่เปิดใช่ไหมกูเปิดเองนะครับรวมถึงมึงโดนถีบไปด้วยก็แล้วกันอะไรทำนองนี้พอประตูเปิดเข้าไปนั้นเนี่ยโลกิก็จะต้องสะพรึงอีกครั้งหนึ่งตรงที่ว่าพ่อเขาเนี่ยถูกทหารของตัวเองเนี่ยลุมแทงอยู่หลายคนเลยนะครับซึ่งท่านยาวเองก็เห็นเหตุการณ์นี้ด้วยใช่ไหมเราจะเห็นเพียงแค่เงาของกษัตริย์ฮาเราเท่านั้นนะดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่รู้ว่าเขาเนี่ยแปลงร่างเป็นปีศาจหรือเปล่าแต่ดูเหมือนว่าตัวของกษัตริย์ฮาเรานั้นเนี่ยเขาจะมีเขาแล้วก็มีปีกด้วยนะครับซึ่งมันจะย้อนแย้งกับการที่เราเนี่ยได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของกษัตริย์คนนี้มาตรงที่ว่าเขาหักเขาของเขาทิ้งไปแล้วใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละที่มันเป็นการย้อนแย้งว่าทำไมเขาถึงยังมีเขาอยู่แล้วก็ปีกเนี่ยมันก็ออกจะแนวเป็นการชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาน่าจะถูกเปลี่ยนแปลงแต่เราไม่เห็นอย่างชัดเจนเราก็ยังคงยืนยันไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะเอาไปพูดคุยกันอย่างแน่นอนในประเด็นนี้แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันกันละกันท่านยาวเองพอเห็นแบบนี้เนี่ยก็เลยเรียกว่าเฮ้ยฮาเราแกเป็นอะไรน่ะใช่ไหมซึ่งตัวโลกิก็เลยบอกว่าพวกแกคิดจะทำอะไรกันวะ ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นนะครับเราจะได้เห็นว่ากาบันและก็ตัวของแชงค์เนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่ในบ่อน้ำพุร้อนนอกบ้านของกาบันนะครับซึ่งบ้านของกาบันเนี่ยจะอยู่ในบริเวณปราสาทนั่นแหละคือใกล้ๆกันเลยเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนบ้านกันใช่ไหมกาบันเนี่ยยังคงดูเด็กมากนะเวลานั้นนะครับยังไม่ได้แก่มากสักเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าผมเนี่ยยังเป็นสี two-tone อยู่เลยนั่นก็คือยังมีแบบขาวมีดำมั่งปนมั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็การไว้หนวดไว้เคราเนี่ยก็ยังไม่ได้ไว้เคราแบบเหมือนปัจจุบันนี้ยังคงไว้เคราแบบเป็นเคราเดียวที่แบบถักเปียอยู่เลยนะครับสำหรับตัวของสกอปเปอร์กาบันและไอ้เคราที่เขาไว้อย่างเงี้ยมันก็ยังเป็นสีดำด้วยใช่ไหมก็เรียกได้ว่ายังไม่ถึงกับแก่มากนะครับเราเนี่ยจะได้เห็นว่าแชงค์เนี่ยก็มีรอยสักอยู่ที่แขนซ้ายนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันอยู่เหนือข้อศอกไปนิดหน่อยนะครับแต่เราไม่ได้เห็นชัดเจนมากเนาะสำหรับรอยสักนี้แต่มันก็ดูคล้ายกับภาพนี้นะครับผมจะขึ้นภาพให้ดูกันละกันจากที่คนที่เขาเอาตัวหลุดมาให้เราได้ดูเนี่ยภาพมันจะเป็นในรูปแบบนี้เลยเนาะถ้าตามอธิบายของเขาเนี่ยจะเป็นภาพกลมๆนะครับแล้วก็จะมีเหมือนแบบเป็นโครงกระดูกไขว้หรืออะไรสักอย่างใช่ไหมไม่แน่ใจว่าเป็นลูกศรหรือโครงกระดูกกันแน่นะครับแต่มันจะไขว้กันเป็นกากบาทอยู่ระหว่างวงกลมนั้นเลยนะมันยังเห็นไม่ชัดเจนเราก็เลยยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่แต่ภาพก็จะประมาณที่ผมขึ้นให้ดูนะครับจากนั้นนะครับกาบันเนี่ยเขาก็ได้บอกว่านานมากแล้วนะที่เราเนี่ยไม่ได้แช่น้ำอุ่นกันแบบนี้น่าจะประมาณ 3-4 ปีได้แล้วมั้งเนาะแชงอะไรอย่างเงี้ยแชงเขาก็ได้สวนกันมาว่าแน่นอนว่าตั้งแต่กัปตันเสียไปก็ประมาณ10 ปีแล้วล่ะจากนั้นเนี่ยกาบันก็เลยบอกว่าโอ้โหมันนานขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยแต่มันคงจะนานสำหรับนายมากสินะแชงเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงบอกตามตรงเลยนะว่าผมเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตเป็นโจรสลัดที่สนุกสนานกับบากี้เพราะแบบนั้นมันเลยมีอะไรหลาย ๆ อย่างมากๆฉันอยากจะรู้เกี่ยวกับเอลบาหลังจากที่แชงเนี่ยเขาอธิบายไปแบบนี้ใช่ไหมให้กับทางด้านกาบันได้ฟังกาบันเขาเลยบอกว่าเอาละนายเนี่ยมันคือเด็กแห่งโชคชะตานะวันนี้เนี่ยเราอย่ามาพูดเรื่องอะไรที่มันดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศแบบนั้นเลยแชงจากนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็คุยกันเกี่ยวกับการผจญภัยของพวกเขาในอดีตเนาะเช่นตอนที่พวกเขาพบกับดอลลี่และโบกี้ในลิตเติ้ลการ์เด้นนะครับแล้วก็ลิปลี่เนี่ยก็ได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาทักทายแชงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมและในที่สุดเนี่ยแชงก็ได้อธิบายว่าเขาอยู่ที่เอลบาเพราะว่าเขาต้องการที่จะคุยกับกษัตริย์ฮาราวอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับบางอย่างใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ใน spoil แรกเนี่ยเราได้บอกไปแล้วว่าแชงเนี่ยเคยเจอกับกษัตริย์ฮาราวมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เคยผูกสัมพันธ์กันมาแล้วแล้วก็อยากจะเจอกันอีกและในเวลาเดียวกันเราจะได้เห็นเงาปริศนาในปราสาทเปิดห้องสมบัติพร้อมกับเอาผลไม้ปีศาจในตำนานของเอลบาไปนั่นเองซึ่งไอ้ผลปีศาจเนี้ยมันอยู่ในหีบในห้องสมบัติของกษัตริย์ฮาราวใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับฉากเนี่ยก็ได้ตัดมาที่หน้าคู่สุดท้ายเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นการย้อนอดีตอีกแล้วใช่ไหมก็ครั้งนี้เนี่ยจะย้อนไปถึง109 ปีที่แล้วเลยซึ่งผู้บรรยายเนี่ยเขาได้มีการระบุเอาไว้ในตอนนี้ด้วยว่า มันจะย้อนไปในยุคที่ถ้าหากถามใครที่อาศัยอยู่แถบริมทะเลหรือว่าในท้องทะเลว่าสิ่งที่คุณกลัวที่สุดเนี่ยคืออะไรใช่ไหมในโลกใบนี้ ทุกคนเนี่ยจะตอบตรงกันว่ากลัวกลุ่มโจรสลัดนักรบคนยักษ์นั่นเอง และเราจะได้เห็นเรือเกตเอลิกที่ไล่ตามเรือลำหนึ่งในท้องทะเลนะครับพร้อมกับดอลลี่และโบกี้รวมถึงโออิโมะคาชินะครับที่ยังดูเด็กมากแล้วก็ยังดูหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวกันอยู่เลย และเราเองเนี่ยก็ยังได้เห็นเรือลำยักษ์ลำหนึ่งนะครับที่จอดอยู่ในอาณาจักรของมนุษย์ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ได้มีการระบุไว้ว่าในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยก็จะได้เห็นเรืออย่างเป็นทางการ หรือว่าเรือที่มาจากทางการของอาณาจักรคนยักษ์นะครับทำหน้าที่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ชื่อเสียงของเหล่าคนยักษ์ที่เอลบาฟหรือว่าชื่อเสียงของเอลบาฟเนี่ยก็ขึ้นชื่อเกี่ยวกับความหวาดกลัวอย่างแท้จริงนะครับและเราก็จะได้เห็นกษัตริย์ฮาเราในตอนนี้ด้วยในการย้อนอดีตเนาะซึ่งกษัตริย์ฮาเราเขาได้บอกว่าฉันได้ยินมาว่ามีเจ้าหญิงที่สวยงามอยู่ในปราสาทนั้นน่ะเราไปดูกันดีกว่าไหมซึ่งหลังจากที่เขาชวนใช่ไหมก็จะมีทหารคนยักษ์คนนึงเนี่ยไปกับกษัตริย์ฮาเราด้วยนะครับแล้วก็ไปมองเจ้าผ่านหน้าต่างของปราสาทใช่ไหมเจอกษัตริย์ฮาเราถีบเข้าให้นะครับคือติดไปกับปราสาทเลยนะครับสำหรับทหารคนนั้นใช่ปะและแน่นอนระดับคนยักษ์ถีบขนาดนั้นเนี่ยทั้งปราสาททั้งทหารคนยักษ์เนี่ยแม่งก็พังไปตามๆกันนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่ากษัตริย์ฮาเราเองเนี่ยมีทรงที่แบบโหเกเรจัดเลยนะครับพอปราสาทพังเนี่ยผู้คนในอาณาจักรต่างพากันหนีนะครับในขณะที่กษัตริย์และก็เจ้าหญิงเนี่ยก็ร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวใช่ไหมซึ่งตัวของกษัตริย์ฮาเราเขาเลยบอกว่าอู้ฉันลื่นล้มขอโทษทีก็แล้วกันซึ่งเหล่าคนยักษ์เนี่ยเขาก็พยายามหยุดกษัตริย์ฮาเราเนาะตอนจบในตอนนี้อย่างที่บอกไปเลยว่ามันจะปรากฏตัวของกษัตริย์ฮาเราในวัยหนุ่มนะครับซึ่งดูจากภายนอกเนี่ยเราก็บอกแล้วว่าดูแบบว่าเฮี้ยวจัดๆอ่ะเพราะว่าทรงผมเนี่ยก็จะเป็นทรงแบบตั้งๆแหลมๆใช่ไหมแล้วก็จะมีเขาแต่งตัวอย่างกับมาเฟียนะครับแล้วก็นิสัยเนี่ยค่อนข้างที่จะเกรี้ยวกราดมากเนาะคือเหมือนกับโลกิที่มันถีบคนยักษ์ติดกับประตูก่อนหน้านี้เลยนะครับคือทรงเดียวกันเลยแล้วก็สูงพอๆกันนะทรงคล้ายๆโลกิเลยถ้านึกภาพกษัตริย์ฮาเราที่ยังไม่ได้ดูรูปในมังงะนะก็ให้นึกภาพโลกิแต่ไม่มีหมวกแล้วก็ผมตั้งเท่านั้นเองพอมีการแนะนำตัวของกษัตริย์ฮาเราในวัยหนุ่มใช่ไหมก็ได้มีการพูดของกษัตริย์ฮาเราด้วยว่าเฮ้ยพระเจ้าของพวกแกเนี่ยคือใครกันในตอนนี้จากนั้นเนี่ยจะจบลงโดยที่การแนะนำว่ากษัตริย์ฮาเราเนี่ยเป็นกษัตริย์ของเอลบาฟใช่ไหมผู้ขึ้นครองบัลลังก์เพียงอายุแค่45 ปี ซึ่งถ้าเทียบกับมนุษย์แล้วเนี่ยก็เพียงแค่15 ปีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เป็นเด็กเท่คนหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวของกษัตริย์ฮาเราในตอนนั้นนะครับนี่ก็คือทั้งหมดในการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของวันพีซในตอนที่ 1152 ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันนอกรอบนิดนึงดีกว่าว่าเราจะคุยประเด็นอะไรกันหลังจากนี้ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเกี่ยวกับกษัตริย์ฮาเราว่าในวันที่เขาถูกแทงเนี่ยเขาถูกแปรเปลี่ยนให้เป็นเหมือนกับดอลลี่และโบกี้ในเวลานี้หรือยังนะครับนี่คือประเด็นแรกที่เดี๋ยวเราจะเตรียมคุยกันนะแล้วก็ประเด็นที่2เลยคือก็จากคอมเมนต์เมื่อวานนะครับในคลิปที่เราลงไปเกี่ยววันพีซนี่แหละเนาะก็เป็นสปอยแรกที่มีพี่ๆหลายคนเนี่ยก็ได้มาเขียนเอาไว้นะครับเกี่ยวกับผลปีศาจที่ถูกขโมยไปหรือว่าถูกหยิบออกไปจากหีบสมบัติในห้องสมบัติของปราสาทนั่นแหละ ก็คิดว่าน่าจะเป็นผลของลูฟี่เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคุยกันว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราลองหาข้อมูลแล้วก็เรียงไทม์ไลน์ลองวิเคราะห์กันดูนะครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันในนั้น แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราอยากจะคุยกันนั่นก็คือแชงค์เนี่ยเหลี่ยมหรือเปล่านะครับคือก็มีคนเขียนนะว่าเฮ้ยบางทีแชงค์มันอาจจะตั้งใจแบบว่าลบรอยสักหรือว่าอาจจะตั้งใจไม่อยากให้มีไอ้รอยสักตรงนั้นไว้ หรือว่าสัญลักษณ์อันนั้นไว้ก็ได้นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์อะไรเนาะมันเลยเลือกที่จะให้เจ้าทะเลเนี่ยคือกัดแขนมันไปเลยนะครับบวกกับว่าแชงค์ทำในรูปแบบนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวนะครับคือทำแบบนั้นไปเนี่ยก็จะเป็นการที่ว่าลบรอยสักหรือว่าไม่อยากมีสัญลักษณ์นั้นติดตัว แล้วก็ 2 เลยคือสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าสร้างความประทับใจให้กับลูฟี่ด้วยแบบนี้เนี่ยแชงค์จะเหลี่ยมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาว่ากันในประเด็นนี้เนาะส่วนประเด็นโลกิที่จะขึ้นมาเป็นลูกเรือของลูฟี่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะด้วยขนาดตัวของโลกิแต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้แหละเนาะเพราะว่าขนาดกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยมันยังมีไอเรือรบยักษ์ซันฮวนวูฟอยู่เลยใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้พูดถึงผลปีศาจของมันเลยนะครับที่จะสามารถขยายตัวมันให้ใหญ่ขึ้นมากกว่านี้ได้ แต่โดยส่วนตัวแล้วมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวของวูฟใช่ไหมเราเรียกแบบนี้ก็แล้วกันหรือว่าจะเรียกซันฮวนวูฟก็ได้แล้วแต่เนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับโลกิว่าจะไปเป็นลูกน้องลูฟี่หรือเปล่า แต่ผมมองว่ายากนะ เพราะว่าเขาก็ปฏิญาณมาอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะไม่ยอมเป็นลูกน้องหรือว่าไม่ยอมขึ้นเรือลูฟี่ แต่เราก็ไปแอบเห็นมาว่าคนที่ปฏิเสธลูฟี่แต่ละคนเนี่ยก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลายมาเป็นลูกเรือของลูฟี่เกือบคนเลยนะครับอย่างตัวโซโลเนี่ยทีแรกก็ไม่อยากเข้าร่วมลูฟี่ใช่ไหมก็เข้านามิเองก็ด้วยซันจิเองก็ด้วยนะครับรวมถึงชอปเปอร์หรือว่าแฟรงกี้เองเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากเข้าแต่สุดท้ายก็ได้มา ตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าจะได้ตัวโลกิมาเป็นหนึ่งในลูกเรือหรือเปล่านะครับถ้าได้มานี่เรียกได้ว่าพละกำลังมหาศาลนะครับสำหรับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนาะสมกับเป็นสี่จักรพรรดิจริงๆ ซึ่งเดี๋ยวต้องรอคอยกันก็แล้วกัน แล้วเพื่อนๆล่ะเชียร์โลกิให้มาเป็นลูกน้องของลูฟี่หรือเปล่า หรือว่าลูกเรือลูฟี่หรือเปล่าก็เม้นมาก็แล้วกันนะครับส่วนซันจิเนี่ยเรายังคงเชียร์ต่อไปให้เขามีฮาคิราชันถึงแม้ว่ากาบันเนี่ยจะมองข้ามเขาก็ตามนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงนะครับขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนถ้าใครมีความคิดดีๆนะครับหรือว่ามีแบบว่ามุมมองที่แบบว่าพอเป็นไปได้เนี่ยก็ลองมาเม้นพูดคุยกันเนาะถ้าอันไหนที่มันดูแล้วน่าสนใจเนี่ยผมก็จะไปเม้นบอกว่าขออนุญาตเอามาหยิบยกพูดคุยกันต่อนะครับคือมาขยายต่อให้กับคนหมู่มากได้ฟังแล้วกันเผื่อบางคนไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยเขาไม่ได้เห็นนะครับถ้ามองแล้วเป็นความคิดที่พอเป็นไปได้ หรือว่ามันดีในการพูดคุยกันต่อเนี่ยก็จะไปเม้นว่าขออนุญาตขอเอามานำเสนอต่ออะไรทำนองนี้เนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย